ทีนะครับ กลาง
ไป บังไว้ไผ่บังไว้ บังไว้ไผ่บังไว้ เฮ้ยรองเท้าใหม่ตัวนี้
หนึ่งไม่มั่วหนึ่งไม่มั่วลูก
ยิงเลยไผ่ซ้ายไผ่ ยิงซ้ายไผ่ ขวา
บาสจ่ายบอลหลายจังหวะไม่ได้เลย ไม่ได้สามไม่ได้
คิดเน็ตสกิดจะลื่นจะลื่นแข็งแรงไว้
บอกว่าไอ้นิ้งนิ้งนิ้ง
คิดไว้
บอลบอลปล่อยเฉยๆมัน
เติ้ลไล่เติ้ลเติ้ลเอาเติ้ล
ไม่ได้ ไม่ได้เกิดจากคุณภาพ
เน็ตเน็ตเร็ว เน็ตมาช้าแล้วเน็ต
ช้าไปลูก
ชนกันนะ
ไหนวะ โอ้ย ไปแข่งกันเตะบอลมาถึงจ้าเกลือ
เอิ้นเรียก
เตะแต่ลืม
เน็ตยิงไปช้าเน็ต เข้าเข้าเน็ต
ขึ้นไปดิ
ไปพายจอวิ่งหน่อยลูกไปเดินดูสิ
ไปยิงไหม
ว่าโอ้
ตายเลยไทย
โอ้แมนเกือบ
เฮ้ย
แย่ก่อน กูหัวอีกแล้ว ถ้าจะแหวกต้องแข็งแรงนะตัวนี้
เอิ้นลงไปเอา
ตัวนี้เป็นเกรงเกรงตัวแข้ง
ไปพาย เล่นปีกถอยมาอีก อย่าเข้าไป
ได้ยืนค้างนะเมื่อกี้นะยืนค้างนะ
ไปดิเติมดิ
ไป เติ้ลเร็วเร็วเติ้ล ตาม เน็ตเน็ต speed เน็ต
มาดิขยับดิ ดูนี่เราเป็นกลางคอยประคองก่อน
ไปให้สุดนะไผ่ ว้ายอะไรเปิดเลย
เอิ้นอะไรเนี่ย ไม่ทันได้มอง
เข้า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 
ได้
ก็ถาม
ขาดไทยในห้อง
เอ้ยเอ้ย
ระวังระวัง
เนตาช้าเลยลูกจังหวะหนูช้า สวย
เอิญเติม
ไปไปเติมเติมมาแล้วเติมไปต่อ
ตามไปแล้วเต้น
ไปต่อไปต่อ
เต้นหมักม่วนเลย
เอิร์ดเอิร์ดยิ้มมาเอิร์ด เอิร์ด
เต้นเออ
ไป นึกว่าจะไม่เข้า เนต้ารองเท้ามันลื่นหรือมันเป็นยังไงเนี่ย มันลื่นเหรอ
ไว้ไผ่เวลาหนูขยับนะหนูไม่ขยับซ้อนลายไตเติ้ลเขาแทงมายังไงก็ถึง
โอ้ย
อะไรอะ
โอ
ค่ะเติ้ล้
ยเบียดในบอย
ขี้เดียดเด้
บักนอกกันลงมาเตะเองไม่ล่ะไหนบักนอกกันได้
มาสั่งขี้มูก มาสั่งขี้มูกใส่พ่อแล้วพ่อ
เอาไปไปเข้าไป
ยิงไงดอกตอนสอบอยู่เนาะ
เซ็งเหลือเกินตอนสอบ
แต่ละคน
นี่แต่ตรงนี้มันเหนียวว่ะ ไอ้พร้อม
ไปไปตำแหน่งนู้นลูก คุมไว้คุมไว้คุมไว้
เออแจ็คกันหลอกแจ็คกันหลอก
ไปไป
เตะบอลมาถือกี่ละมอนี่นะ
ขยับเข้ามาทำไม
ไงวะ กัน บอลลูกเบลเลอร์เลยเตะนี่เตะโดนลูก
ไปดิเติมดิ
เอาละนี่ตา
แห้งสวย
ลูกทำ
นั่น
เลย
เร็วทำเร็วสิเออ
ไง
ไปยิงไป
จับยาวไป
อุ้ย
เฮ้ย
สวย
เอา
เฮ้ยสองลูกแล้วเสียงปีกลับบ้านไป
ไปไปแม่บอกให้ยิงซ้าย
ไปไผ่บอลมันห่างตัวไปลูกนั้นเลยไม่ได้เราเลยไม่ได้เป็นคนยิงจำไว้ แก้หน่อย ลูกจะน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปสุดนั่นแหละ
ว้ายเนต้า
โอ้ไหนแกงลัน
ลวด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 มันลวด
ลูดลูดหลอด
หลักไม่ดีหลักไม่ดี
เออลวด
เข้าไปอีกละไปไปเข้าไปอีกละ
เนี่ยไง
ออกมาไปไปฉีกออกมา
ไปขยับสิ ขยับช้าไปลูกเอ้ย
เข้าไปแล้วเพื่อนจะส่งยังไงล่ะเออ
ขยับเลยดึงออกมากว้างนี่มา
วาย
เสียงด้วยเอาเสียงมาด้วย
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยไปช่วยข้างหลังหน่อย
ไป
ได้แล้วข้างหลังไม่มีใครแล้วเข้าเข้าเข้าลูก
เตะไป
ว้ายใครเตะเจ็บเจ็บใครเตะ
เอา
สะดุดสะดุด
ตายแล้ว
อันนั้น อันนั้นน่าจะสะดุดอันเล่นเม็ดอันนั้นนะ เคยเล่นอยู่นะตอนนั้นเข้า
อะไร
คนเก็บออกหมดแล้ว
อะไรเติ้ล เนต้าเจ็บเหรอหรือใครเป็นอะไร
เด็กหน่อยมัดนู่นเม็ดนี่ไปเม็ด
ออกมาอีกมาดักนี่นี่นี่ออกมาอีก
ตามไม่สุดตามไม่สุด
เออ
ระวังระวังระวัง
แต่หวานนี่
อย่าเข้าไป
แกกินหวานที่มันตาล หมาก
ว้าย
นะ
เนต้าหลังไม่มีใครช่วยแล้วลูกเป็นไร
อ๋อแล้วเป็นคนแก่ กินดูคนหนู
เนต้ามาล้างหน้าก่อนไหมเป็นไร
ตา หวานกินลายเลยเมา
วิ่งเร็วๆไปเร็ว
กินลายเมา
เนตาหมดแรงแล้ว
ถอยอีกละไปไผ่อย่าถอย
ผมช่าง
โอ้ยหมอนี่
เป็นเนี่ย แต่
ไปไปไปต่อไปต่อ เติ้ลเติ้ล
วัว
เออแทงเต้น
เติ้ล
แทงไหม
สวยเลย
นั่นแหละ
ไว้จะถึงไหมล่ะ
แหม มันไปจับบอล
จับบอลโอ้ย
แม่เขาไปเลยสิลูก
จับทำไมจับบอลเนี่ย
ใช้เท้าผิดไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
ไทย ระยะแบบนี้ไม่ต้องจับแล้วตัดสินใจเลย มันไม่ยิงออกแน่นอนหรอกประตูจะกว้างขนาดนั้น
แต่ถูกไหม
พอจับแล้วประตูชี้โอกาสยิงเราน้อยขึ้น เน็ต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 เดินก้มหน้าก้มตาเน็ต
ฮะ ทีเดียว
มองหน่อยบอลน่ะยกแขนยกขาหน่อย
เนตาโค้ชเรียกนะได้ยินไหมนั่น ถอยลงอีกถอยอีก นานนานเห็นไหมเออเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยโอ้มีใจอีเลิศโอ้ใส่
สบายใจไหมใจไหม
อย่างนั้นแหละถูกแล้วถูกแล้ว
ก่อย
วางบอลโคตรแม่น
เออเน็ตเน็ตเร็วเร็ว
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
กาเล่นกาเล่น
เน็ต
แต่ผม
กาเล่นเล่นเล่น
ผมว่าไอพีมันคล่องขึ้นอยู่ ตอนแรกมัน
ระวังระวัง
ถึงก่อนเออ
สวยเอิ้น
โอ้เสียเลือดแล้วเข้าบาด
ไปไปเติมเติม
บาด
สวย
เออโอ้ยเด็ดมองมองมอง
เอ
เออนี่
อ
เออ
จะจับ
อย่างนั้นแหละ
นั่นแหละ
อีกนี่
สวย
ช่องนะ
นะระยะแบบนี้นะเอียงตัวรอเลย
เน็ต ถ้าจะบังต้องวิ่งไปแทรกข้างหน้าไม่ใช่วิ่ง
สร้างความมั่นใจให้กันลูก
เออ
ช้าแล้วไปบังลูก เพื่อนก็จะล้มเด็ก
จับอีกให้พ่อให้ได้บาท
speed ให้เร็วกว่านี้ถ้าจะไปตัดบอลน่ะ
เอาเร็วเร็ว ตัวนี้ตัวนี้ปล่อยบอลชัดเจนตัวนี้
ว้าว
เบาไปได้เลยเขารออยู่ ระวังระวัง
ไอ้ก็แซวมันว่าเล่นเกมเดี๋ยวนี้ไม่ยิงของนี้เกมดีนะ
ฉีกฉีกออกมานี่เยอะแยะเลย
ตอนช่วงแรกอ่ะมันยังเตะเข้ามา
เออ ไปดิไปดิเติมดิ
เออมาบอลลงปั๊บ
รออะไรเนี่ย เออ
ไว้
ปีหนักนะเรา
ได้อยู่สวยนิดเดียวนิดเดียวไหมไหม
สองปีพี่คิดว่าจะขนาดไหน
เนตาอย่าก้มอย่าก้ม ไว้
ถามใจคุณดู
ไงล่ะวะจ๊ะ
ถามใจคุณ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเสียเยอะไปแล้วหนึ่ง ไอ้พวดสิไปพวด
ยิงเลย อย่าก้มหน้าสิลูกเล็งดีๆเล็งดีๆ
เอาทางนี้นะเอามองไปทางที่กลาง เข้มอยู่กลาง ลืมไปว่าได้โอเคไง ฝืนไปเจมฝืนไปตัวนี้ต้องขยับไปเรียกสิเมื่อกี้
ไปไว้ว่ายาว
บอลแรกบอลแรกทำไม
ไหนลูกไหม
ไปเอาบอลกับน้องสิ
เสียง
เนตาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา
ช้าอย่าช้าแน่
ไล่ขึ้นมา เนตาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
นั่นแหละอ่านเลยดักเลย
อย่าเอาการเล่นในอำนาจเจริญมาใช้ตรงนี้เลย ลุยอย่างเดียวเว้ยหมอนี่ อ้าว
สวย
ใช้เสียงบอกกันเนี่ยช้า
เออ
เอออย่างนั้นแหละ
นี่ไงเออ ดี
เฮีย
<laughs> ว่าฝุ่น ฝุ่น
นี่ตัวนี้นะตัวนี้นะ
เอาดิเอาดิ จับบอลแล้วมัน
ขยับขยับขยับเร็วเร็วเน
มันไม่ได้เล่นต่อเนื่องได้
เดินหาพื้นที่หน่อยเติ้ล
ตาฉีกฉีก
ให้เพื่อนทุ่มสิ ให้เพื่อนทุ่มให้เพื่อนทุ่ม
โค้ชบอกอยู่ว่าจับบอลเนี่ยอย่าให้บอลมันนิ่ง
อ่าจะได้ฝึกจะได้ฝึกอ่าไปแล้ว
อ่าตัวนี้ขยับลูกนี้ขยับตรงนี้
ขยับสิตัวเราก็ขยับเออ
เอออย่างนั้นแหละมาพลิกมาไผ่สวย
ครับผม นั่นแหละสวย
ไปไปไปเติมเติมเอิร์ดเอิร์ดเติม
เออเร็วเร็วไป
หนึ่งสอง
โอ้ช้าจังเลยแล้วเอิ้นมองหน่อยไปไผ่หนูมองแค่ไป
ตายแล้วเอิญเอ้ยไม่ผ่าน
ล็อกใจเต้นแล้วมันเริ่มมันจะยิน ไตเติ้ล
โอ้ย
เคเดียเคเดีย มาแล้วเคเดีย
เนตาพวด
เยี่ยมไป
สวยเลย
ไปเนต
เติมเลยเร็วๆ
สวยเลยเติมมา
เทอร์โบ
เติมหน่อยฝั่งนี้เติม
ติดเทอร์โบ
ยาว
หน่อย
สวย
ติดเทอร์โบ
ได้อยู่เอา
พี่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 
เอิญเอ้ยอยู่ในเอิญ
โอ้
เร็วเร็วเอิญ
เนี่ยบอมยังบอมยังยิง
เนตเนตเข้าเข้าเข้า
ยิงบอมยัง เฮ้ย
ดีถูก
ช่องลึก
สวย สวย
โอ้โหแค่จิ้ม
นั่นแหละ
อีกสองนาที เกมมันมั่นใจขึ้นหลาย
ไอ้หนึ่ง
มันคล่องขึ้นหลาย
เนี่ย
ไอ้หนึ่งก็
แล้วก็เลี้ยงบอลยิงเท้าขึ้นหลาย
จะกล้ามันก็
สมัยก่อนมันแข่ง
ไป เร็วลูกไป
โยกเมื่อกี้โยกแล้วแต่หายเลยนะใบไผ่ไม่ต้องไปหยุดไว้ก็ได้ระวังไม่แตกข้างหลังไม่เอาข้างหลัง
เนตาเอาให้อยู่เนต เนตาช้าเนตช้า
ยิง
ตุ้มโอ้ยพี่
ลอยรุ่น
เสาสองเลือกเสาสองอีกที
เอาเก็บยังพี่
เอ้า
เอาบัตรบอลเข้าประตูแต่เออ
เอาไหมเอาไหม
ได้แข่งดีๆเด้อ แต่วงหนูขยับทิ้งตัวหนูตกออกมาเลยดีกว่าง่ายกว่า
เอาเติ้ลส่งบอลน่ะ
เดินทำดีๆเด็ดเติ้ล เขายิงเข้าแล้วเมื่อกี้เนี่ยเติ้ลเลยไปเตะอะไรให้เพื่อนล่ะนะ
ดี
ลูกสุดท้าย
โอ้โห ตามมาเติ้ลตามไหม
เนต้าเร็วๆนี่เนต้ารอทำไมล่ะ
ว้ายลบจัง
เนต้าอย่าหยุดสิ
ไอ้นี่ยังกระดองโดดโงลบเลย
บอลลงเติ้ล
โอ้ยหามพักบอล
เอิ้นเอิ้นมาดิเอิ้น
เดี๋ยวบอยเดี๋ยวบอย
โอ้ยเอิ้นเอ้ยจะอยู่ไหน
เอา
เอาไปไป โอ้ย ไอ้บอกยุเราได้
อ้าวไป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 
ไม่ปัดลูกแรกแล้วลูกที่สองเขาต้องใช้เท้าเขายังวิ่งมาจับ ตายแล้วมันยืนที่ป้องกันบาด เอาไปหักเด็กเขาทำไมล่ะ เออนั่นน่ะ
แหละ
แยก
ไหว
ต้องให้เนสในลูกไปไผ่ลูกนี้แหละ พอไตเต้นกว่าบอลจะถึงแล้วเขาก็มีตัวประกบชิดกว่า เนสกว้างกว่า
เติมดิเนต เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวโอเค